สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิว Nanlite PavoTube 30C ในธีมสงกรานต์กันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมารีวิวไฟนะครับด้วยการถ่ายในธีมสงกรานต์กันนะครับผมถ้าเกิดสังเกตนะด้านหลังเนี่ยผมจะตั้งไฟไว้แล้ว3ดวงนะเป็น PavoTube 30C 3 ดวงเลยนะครับผมแล้วก็มีที่ผมถืออยู่เนี่ยอีก1ดวงนะเป็น4ดวงนั่นเองซึ่ง4ดวงนี้เนี่ยผมจะเอามาใช้ในการย้อมสีฉากหลังย้อมสีน้ำที่จะสาดไปที่ตัวแบบนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะได้แสงสีเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ไฟหลักของเรานะวันนี้ผมจะใช้ตัว Nanlite นะผม FS 200 นะติดอยู่กับ Parabolic 90 เซนของ Nanlite เช่นกันนะครับผมซีรีส์ PavoTube ของมันเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ตัวเล็กนะครับก็คือ 6C นะผม 15C แล้วก็ 30C นั่นเองนะผมทีนี้ไอจุดเด่นของตัว PavoTube ก็คืออะไรครับไฟ tube เนี่ยหรือว่าไฟแท่งเนี่ยที่มีสีเป็น RGB นั่นเองนะครับผมนั่นหมายความว่ามันสามารถปรับสีได้ครบทุกสีเลยนั่นเองนะครับซึ่งมีประโยชน์อย่างมากนะครับในการถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอเลยนะครับอย่างเช่นของผมนะด้านหลังนะก็คือผมตั้ง PavoTube 30C ไว้3ตัวนะเห็นไหมมันจะมีสีชมพูสีเขียวสีเหลืองเนี่ยก็มาสามารถทำสร้างเป็น ambient light นะครับหรือว่าจะทำเป็นไฟหลัก มาตั้งข้างหน้าเลยก็ได้นะผมก็คือมันไม่ต้องย้อมเจลนั่นเองนะผมเราสามารถปรับที่ตัวไฟได้เลยนะว่าเราอยากได้สีอะไรแบบนี้นะครับ หมุนปรับอย่างนี้ได้เลยนะครับเห็นไหม ไฟสีไหนก็มาสีนั้นนะครับแต่ก่อนจะไปถ่ายกันนะผมขอมาดูที่เมนูก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเมนูกันเลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็คือเป็นเมนูของมันนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าจอนะครับด้านขวาเนี่ยจะมี knob อยู่2 knob นะครับสำหรับให้เราเลือกฟังก์ชันเลือกเมนูต่างๆนะครับผมแล้วก็ด้านซ้ายฝั่งนู้นเลยนะครับก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับทีนี้มาดูที่ตัวเมนูกันเลยนะครับกดเข้าไปนะครับเราก็สามารถเลือกเมนูต่างๆเนี่ยด้วยการหมุน knob ด้านขวานะครับมันก็จะมีเมนูต่างๆฟังก์ชันต่างๆให้เราสามารถเลือกปรับได้นะครับอันต่อมานะผมก็คือตรง CCT นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นการปรับสีแบบ เควินนั่นเองนะผมก็คือจะมีอันนึงเป็น dimmer นะผมปรับความสว่างนะครับอีกอันนึงก็คือปรับอุณหภูมิสีนะครับตั้งแต่ 2,700 นะครับจนถึง 6,500 เลยนะครับอันต่อมานะผมก็คือการปรับสีแบบ HSL นะครับผม HSL ย่อมาจาก Hue Saturation แล้วก็ Luminance นะครับผมกดเข้าไปนะครับสังเกตนะครับมันจะมีตัว Hue นะครับแล้วก็มี Saturation นะครับแล้วก็ Dimmer ก็คือความสว่างนั่นเองนะครับผมซึ่งอันซ้ายนะผมก็คือเป็นการปรับ Hue นะครับสามารถเลือกโทนสีต่างๆได้นะครับผม ตั้งแต่แดงสุดนะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อันต่อมานะครับก็คือการปรับ Saturation นะครับก็คือความสดของสีนั้นๆนะครับ ว่าเราต้องการสดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ Dimmer ก็คือความสว่างนั่นเอง แบบนี้เลยครับ ไม่ยากนะครับผมต่อมานะครับก็คือการปรับแบบ RGB นะครับซึ่ง RGB ตัวนี้เนี่ยซึ่งเป็นการปรับแบบให้วนลูปไปเรื่อยๆนะครับซึ่งด้านล่างเนี่ยเราสามารถปรับ ความเร็วได้นะครับว่าให้มันวน1รอบเนี่ยใช้เวลากี่วินาทีนะครับผม ต่อมานะครับ อันสุดท้ายนะครับก็คือเป็น Special Effect นั่นเองนะครับซึ่งตัว Special Effect เนี่ยก็จะมีต่างๆมากมายนะครับตั้งแต่ Cop Car นะครับผม มีแฟลชนะครับแล้วก็ SOD นะครับผมแล้วก็อันต่อมาเป็น Storm นะครับ Storm 1 Storm 2 นะครับ แล้วก็หมดแล้วครับ ซึ่งจริงๆไอ้ตรง Special Effect เนี่ยตรงนี้ถือว่ามีเยอะแล้วครบถ้วนแล้วนะสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปถ่ายกันเลยดีกว่า โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็จัดไฟเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้านหลังของผมนะครับเป็น Nanlite นะครับผม PavoTube 30C 4 ดวงเลยนะครับก็คือมีดวงหนึ่งเป็นสีชมพูนะครับสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับผมแล้วก็ไฟหลักของเรานะครับสำหรับเปิดหน้าของเราวันนี้นะครับก็คือเป็นNanlite FS 200นะครับผมอยู่กับ softbox นะครับผมเป็น Parabolic 90 เซนติเมตรนะครับผมก็จัดไฟแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าถ่ายออกมาแล้วจะเป็นไงนะครับผมโอเคครับผมจะขอเชิญนางแบบเข้ามาเลยดีกว่านะครับ
สวัสดีค่ะ ไมค์นะคะ
สามารถติดตามได้ที่ไหนนะครับผม
ก็สามารถติดตามได้ที่ IG ของไมค์เลยนะคะ ชื่อ Smile Mary Mai ค่ะ แต่เป็นตัว Z นะคะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปถ่ายกันเลยนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับผมใช้กล้อง Sony A73 นะครับแล้วก็ setting กล้องนะครับผมอยู่ที่ Speed นะครับ1:320นะครับผม f2 นะครับผมแล้วก็ ISO 800 นะครับผมเพื่อให้มันสว่างพอดีนะจริงๆเนี่ยผมสามารถใช้ ISO ต่ำกว่านี้ได้นะแต่ว่าผมต้องเร่งไฟทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาแต่ผมกลัวเรื่องแบตเตอรี่นะว่า tube เนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่นานผมก็เลยลดให้มัน1 stop นะผมก็คือเพิ่ม ISO ขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้ตัวนั้นแค่ความสว่าง 25% พอนะครับก็4ตัวด้านหลังความสว่าง 25% นะครับแล้วก็ตัว FS 200ความสว่างอยู่แค่ 6% เองนะครับผม โอเคดีครับผม โอเคครับผมทีนี้ข้อดี1ข้อนะครับผมในการใช้ไฟ LED เนี่ยในการถ่ายการสาดน้ำนี้นะครับก็คือเราสามารถใช้โหมด burst mode นะครับผมหรือว่าโหมด continue ถ่ายได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอไฟมันชาร์จนะผมเพราะว่าไฟเนี่ยเราเป็นไฟต่อเนื่องไม่ต้องชาร์จนั่นเองถ่ายกี่รูปก็ไม่ต้องชาร์จนะครับเพราะมันเปิดค้างนะครับเราสามารถถ่ายต่อเนื่องอย่างนี้ได้เลยนะครับมาโอเคครับผม3 2 1ไป โอเคครับผมตอนนี้เราถ่ายมาสักพักแล้วนะครับผมสังเกตนะครับว่าสีเนี่ยเราได้สีที่ค่อนข้างพิเศษนะไม่เหมือนกับการใช้แฟลชนะครับผมสังเกตนะครับสีชมพูโทนนี้นะเราไม่สามารถย้อมเจลแฟลชให้ได้สีนี้ได้หรือสีเขียวสีนี้เนี่ยเราไม่สามารถย้อมเจลแฟลชให้ได้สีเขียวนี้จริงๆได้แต่ว่าการที่เราใช้ไฟ LED ที่เป็น RGB เนี่ยเราสามารถปรับ เฉดได้ทุกเฉดเลยตามที่เราต้องการนะครับรวมถึงความสว่างแล้วก็ saturation ของแต่ละสีนั้นๆด้วยนะครับเราสามารถปรับได้ 100% เลยนะครับผมซึ่งอันนี้ดีกว่าแฟลชแน่ๆนะครับ โอเคครับผมเมื่อกี้ผมลืมพูดไปนะผมก็ตัว Nanlite PavoTube 30C ของเราเนี่ยจริงๆมันไม่ได้กันน้ำนะผมก็คือผมใช้เนี่ยถุงพลาสติกนะครับหุ้มนะครับแล้วก็ใช้หนังยางรัดหลายๆชั้นนะครับเพื่อให้น้ำมันไม่เข้านะผมก็เวลาไปใช้กันก็ระวังกันด้วยนะผมอย่าให้น้ำเข้านะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ดีๆหรือว่าเทคนิคการถ่ายรูปดีๆจากคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณน้องไมค์ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่นะครับใน EP หน้าก็วันนี้จบแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ